สำหรับลูกค้าที่เป็นแฟนเพจคูโบต้าสิงห์บุรี เพียงท่านกดแชร์คลิปนี้ แล้วก็เปิดเป็นสาธารณะ ลุ้นรับไปเลยนะครับ เสื้อ Limited Edition สีเหลือง 5 รางวัล หมดเขตร่วมสนุก ตอนเวลาเที่ยงในวันที่ 27 นะครับ แล้วก็ลุ้นรับรางวัลภายในเวลา 15:30 น.นี่คือคลังอะไหล่ของผม
พี่น้องทุกท่านชาวไร่ชาวนา ไปศูนย์คูโบต้าอยู่ติดการไฟฟ้าที่สิงห์บุรีติดการไฟฟ้าที่สิงห์บุรี
สวัสดีครับ ผมอาร์ตหัวหน้าแผนกอะไหล่ วันนี้เราจะมาพาชมคลังอะไหล่ที่ใหญ่ที่สุดในสิงห์บุรีอ่างทอง ตามผมมาเลยนะครับ ครับอันดับแรกก็จะเข้ามาพบกับน้องแต้วธุรการอะไหล่สุดสวยนะครับ แล้วก็ลูกค้าอันดับแรกก็คือต้องแจ้งรุ่นรถ แล้วก็อะไหล่ที่ลูกค้าต้องการนะครับ หรือว่าถ้าลูกค้าไม่ทราบ เรามี part อะไหล่ให้ลูกค้าดูนะครับ ว่ามันอยู่ตรงจุดไหน มาด้านนี้ก็พบกับน้องเน่งสุดหล่อนะครับธุรการขาย
หนึ่งนะครับผมเป็นพนักงานขายอะไหล่นะครับผมตรงนี้ก็เป็นจุดขายจุดหนึ่งนะครับผมยินดีให้บริการนะครับผมอะคุคิคุคิ
นี่ก็คือน้องเหมียวนะครับธุรการบริการ อันนี้คือน้องปิ๊กนะครับธุรการบริการ อันนี้คือพี่จุ้ยนะครับฝ่ายบุคคลครับผู้จัดการศูนย์ ต่อไปเราจะมาพาเข้าชมคลังอะไหล่ของเรานะครับ ที่ใหญ่ที่สุดในสิงห์บุรีอ่างทอง ครับ ด้านนี้ก็จะเป็นพวกซีลล้อ ซีลเพลาตั้ง ซีลบูชพวงมาลัยฟิวต่างๆนะครับ ที่เสียบ่อยๆ ก็คือลูกค้าสามารถมาปุ๊บเราหยิบให้ได้เลย พร้อมหรือยังครับ ผมจะพาเข้าไปชมอะไหล่คลังอะไหล่ที่ใหญ่ที่สุดในสิงห์บุรีและอ่างทอง วันนี้เราจะมาพาจัดอะไหล่เรามีใบงานมาพร้อม
Kubotaสิงห์บุรีเขาดีจริงๆเลย เครื่องจักรกล
เดือนนี้ 18 ลิตร ราคาเต็ม 1,980 บาท ลดเหลือ 1,680 บาท CF4 6 ลิตร ราคาเต็ม 620 ลดเหลือ 540 บาท พิเศษสุดไปกว่านั้น ซื้อพร้อมกองลดสูงสุด 50 บาท ถ้าซื้อน้ำมันครบ 2,500 รับไปเลยกระเป๋าผ้าหรือเสื้อ เรื่องรักผมยอมแพ้ เรื่องอะไรแท้ต้องคูโบต้าสิงห์บุรี
ไปเราไปด้วยกัน พี่น้องทุกท่านชาวไร่ชาวนา ไปศูนย์คูโบต้าอยู่ติดการไฟฟ้าที่สิงห์บุรีติดการไฟฟ้าที่สิงห์บุรี